พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของเก้าอี้วิเศษนะคะคุณผู้ชมคะนั่งไม่ได้เลยค่ะผอ.นั่งคนเดียวนะเก้าอี้ตัวนี้
ค่ะ ทำไมคะ
เพราะถ้านั่งปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วอาจจะทำให้ตัวของผอ.ซึ่งเป็นเจ้าของเก้าอี้โดยตำแหน่งเนี่ยนะแขนขาอ่อนแรงได้
อา เขาเป็นโรคอะไรหรือเปล่าคะ แขนขาอ่อนแรงเนี่ย
ดิฉันก็ไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไรทำไมนั่งเก้าอี้ที่มีคนอื่นมานั่งไม่ได้แต่ตอนนี้เก้าอี้ทำให้ผอ.ถูกย้ายแล้วนะคะ
เออ ค่ะ
เรื่องราวที่มาที่ไปคุณผู้ชมมีการพูดถึงกันอย่างเป็นวงกว้างบอกว่าเอ้าทำไมอ่ะผอ.เก้าอี้นี่เก้าอี้วิเศษเหรอทำไมคนอื่นไปนั่งแล้วผอ.มานั่งต่อไม่ได้ต้องให้ครูเนี่ยไปซื้อเก้าอี้ใหม่มาให้
อืม
มันขนาดนั้นเชียวเหรอนี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วนะคะความเท่าเทียมมันก็ควรจะมีแล้วอีกอย่างหนึ่งเก้าอี้ตัวที่ผอ.บอกว่าผอ.เนี่ยไม่เคยมีใครมาทำแบบนี้ทำให้ผอ.รู้สึกแขนขาอ่อนแรงเนี่ยนะ
ค่ะ อืม อืม
มันก็เป็นเก้าอี้สำหรับรับแขกอะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันเป็นลักษณะของเก้าอี้ที่อยู่หัวโต๊ะอะคุณผู้ชมโดยปกติเนี่ยนะคะถ้ามีการประชุมกันผอ.ก็จะนั่งหัวโต๊ะใช่ไหมแต่ถ้ามีแขกมาเยี่ยมแขกก็ไปนั่งได้ไงแต่ตำแหน่งครูเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันดูเล็กน้อยไปหรอมันเทียบเท่ามันไม่เทียบเท่าผอ.ใช่ไหมไปนั่งแล้วเดี๋ยวพอนั่งเสร็จลุกมาผอ.ไปนั่งต่อมันจะคันเหรอคะ
นั่นน่ะสิ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคำถามนะคุณผู้ชมเอามาดูต้นเรื่องกันหน่อยที่มาที่ไปนะคะเป็นประเด็นร้อนเลยในโซเชียลมีเดียเนี่ยแชร์กันแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลยค่ะเนื่องจากว่าตัวของคุณครูท่านหนึ่ง อยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดช่วงนี้ร้อยเอ็ด top form นะ
นั่นน่ะสิคะ
ข่าวเกี่ยวกับโรงเรียนเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ก็อ่านเรื่องพัดลม
พัดลม
72ตัวที่โรงเรียนหนึ่งอีกโรงเรียนหนึ่งคล้ายๆกัน50ตัวนะ
อืม
วันนี้มีเรื่องเก้าอี้อีกแล้วคุณผู้ชมคะคือแฟนของคุณครูท่านนี้เนี่ยเขาเอาข้อความในกลุ่มไลน์ ซึ่งคุณครูเหมียวนี่แหละที่ถูกผอ.เขาตำหนิคุณผู้ชมเอามาโพสต์แล้วก็ตั้งคำถามไว้นะคะ
ค่ะ
ที่มาที่ไปเนี่ยให้คุณผู้ชมดูแชทเลยเดี๋ยวฉันจะอ่านให้ฟัง นี่เป็นข้อความที่ผอ.พิมพ์เข้ามานะคะหลังจากไปเห็นครูเหมียวเนี่ยนั่งเก้าอี้วิเศษผอ.มีความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการแสดงออกถึงความไม่เหมาะสม
ค่ะ
คือครูมานั่งเก้าอี้ของผอ.ซึ่งเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง ไม่ใช่ว่าผอ.ไม่เห็นนะ ไม่ใช่ว่าผอ.ไม่รู้ สมัยผอ.เป็นครูผอ.ไม่เคยนั่งเก้าอี้ของผู้บริหารเพราะผอ.เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาไม่บังอาจไปเทียบบารมีของผู้บริหารค่ะ หลังจากนั้นก็มีข้อความตอบกลับมาน่าจะเป็นครูเหมียวคุณผู้ชม
ค่ะ
กราบขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะครั้งหน้าหนูจะไม่ทำแบบนี้แล้วค่ะผอ.ตอบกลับมาอีกคุณผู้ชมบอกว่า รู้สึกเสียใจมากที่สุดไม่เคยมีครูท่านใดมานั่งเก้าอี้ผอ.ครูเหมียวก็ตอบกลับมาอีกคุณผู้ชมขออภัยจริงๆค่ะท่านผอ.ค่ะ ผอ.ตอบกลับมาวันจันทร์ ไปซื้อเก้าอี้ตัวใหม่มาให้ผอ.ด้วย
อื้อฮือ
ต้องซื้อเก้าอี้ใหม่เลยนั่งไม่ได้แล้วเก้าอี้ตัวนั้นคุณผู้ชมค่ะ
ขนาดนั้นเลย
ครูเหมียวก็ตอบกลับไปบอกขอโทษจริงๆค่ะท่านผอ. ผอ.ตอบกลับมาคุณผู้ชมเสียใจจนแขนขาอ่อนแรง โอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอคะนี่มันต้องเสียใจขนาดไหนคุณผู้ชม
โอ้โฮ
เสียใจถึงขนาดแขนขาอ่อนแรงดิฉันก็ไม่เข้าใจ
เออ
คิดไม่ถึงจริงๆครูเหมียวตอบกลับอีกท่านผอ.คะหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ แล้วก็มีข้อความอย่างเป็นทางการเลยคุณผู้ชม เขียนบอกว่าเรียนท่านผู้อำนวยการ หนูได้กระทำการที่ไม่สมควรโดยการนั่งเก้าอี้ของท่านผู้อำนวยการค่ะหนูกราบขอโทษท่านจากใจจริงหนูขอแสดงความรับผิดชอบโดยการซื้อเก้าอี้ใหม่แทนเก้าอี้ตัวเดิมค่ะครั้งหน้าหนูจะไม่กระทำการในสิ่งที่ไม่เหมาะสมเหมือนเหตุการณ์เช่นนี้อีกค่ะผอ.ตอบกลับมาไม่เป็นไรค่ะทางโรงเรียนจะซื้อเองค่ะอันนี้ตอบแบบประชดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอย่างที่บอกไปค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือแฟนของครูเหมียวเขาเอามาโพสต์แล้วก็ตั้งคำถามนะคะบอกว่าโอ้โห
อืม
ทำไมเป็นแบบนี้มันควรที่จะเขาเรียกว่า พระเดชพระคุณใช่ไหม
นั่นน่ะสิคะ
มีพระเดชแต่มันก็ต้องมีพระคุณไงแล้วเรื่องแค่นี้มันต้องเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดต้องซื้อเก้าอี้ใหม่ด้วยหรือเปล่า
อืม
ตัวของครูเหมียวเล่าให้ฟังบอกว่าคือมันมีการประชุมกันคุณผู้ชมประเมินเงินเดือนที่ห้องประกันคุณภาพการศึกษานะ
อืม
ห้องนี้มักจะเป็นสถานที่จัดประชุมและต้อนรับแขกที่มาติดต่อราชการ ถึงเวลานัดหมายผอ.เดินเข้ามาในห้องค่ะครูเหมียวก็รีบลุกจากเก้าอี้วิเศษนั่นแหละเก้าอี้สีดำตัวนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะตัวนี้แหละ
อืม อืม
เพื่อจะให้ผอ.นั่ง เพราะปกติตัวนี้ใครมาเป็นประธานในที่ประชุมคนนั้นก็ได้นั่งไงแต่ผอ.ไม่นั่งไม่รู้งอนหรือเปล่าก็เลยไปนั่งเก้าอี้ธรรมดาตอนนั้นครูเหมียวเขามีหน้าที่เปิด
ค่ะ
VTR ออกทีวีค่ะแล้วทีวีก็วางอยู่ด้านหน้าพอผอ.ไม่นั่งเธอก็เลยไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นเอง ปรากฏว่าผอ.ไม่พอใจเอาไปโพสต์ในกลุ่มไลน์บอกว่าการนั่งเก้าอี้เนี่ยมันเป็นการที่ไม่สมควรใช่ไหมคะ เนี่ยเล่าไปเมื่อสักครู่ตามแชทเลยคุณผู้ชม
อืม
ทีนี้ปรากฏว่าครูเหมียวก็ขอโทษขอโพยขออภัยกันไปหมดแล้วตามที่ดิฉันเล่าไปเมื่อสักครู่นะคะ ปรากฏว่าตัวของผอ.ให้ซื้อเก้าอี้ใหม่ไงพอจะซื้อจริงๆก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวโรงเรียนซื้อใช่ไหม
ค่ะ อืม
แฟนครูเหมียวก็เลยเอามาโพสต์แล้วบอกว่าตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ไม่นานหรอกครับอยู่ให้คนรักจากให้คนจำแล้วก็สงสารแฟนปรากฏว่าคุณผู้ชมเอ้ย คอมเมนต์ไม่ต้องพูดถึง ยกตัวอย่างอะ คนที่ตรรกะป่วยยึดติดหัวโขนบ้าอำนาจแบ่งชนชั้นวรรณะขนาดนี้สามารถเติบโตในอาชีพจนมาเป็นผู้บริหารโรงเรียนได้ยังไงไม่อยากนึกภาพว่าครูในโรงเรียนจะทำงานด้วยยากขนาดไหนเราหวังให้คนแบบนี้บริหารสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพนำพาการศึกษาไปถูกที่ถูกทางได้จริงหรือนี่คือพฤติกรรมของผู้บริหารจริงๆหรือเราควรเคารพคนแบบนี้จริงๆหรือนี่คือประเด็นที่สังคมข้าราชการครูต้องขบคิดและต่อสู้นะคะ แค่คนอื่นนั่งเก้าอี้ครั้งเดียวต้องซื้อใหม่เลยเหรอทั้งที่โรงเรียนยังต้องไปทอดผ้าป่าหาเงินมาสร้างสนามฟุตซอลอยู่เลยแล้วเด็กได้อะไรจากเรื่องนี้บางคนก็บอกแชร์กันไปเยอะๆเพื่อให้สังคมให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยรับรู้
อืม
คือคนที่ไม่เห็นด้วยก็มีนะคนที่เข้าข้างผอ.ก็มีนะคะคุณผู้ชมบอกอยู่ทีมผอ.ค่ะคนกลุ่มนี้มองว่าครูผู้น้อยไม่ควรจะมานั่งเก้าอี้ผู้บริหารถ้าสมมุติว่าไปนั่งเก้าอี้
ค่ะ
CEO ในบริษัทเอกชนน่ะก็คงโดนไล่ออกเหมือนกัน
อืม อืม
ถ้าเราอยู่จุดเดียวกับผอ.เราก็อาจจะรู้สึกแย่ก็ได้เพราะเหมือนเป็นการหยามตำแหน่งถูกปีนเกลียวเป็นต้นอ่ะอันนี้นะอันนี้คือสองฝั่งนะ
ค่ะ
บางคนก็มองว่าเอ้ยมันเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรขนาดนั้นบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันก็มีสายบังคับบัญชาน่ะคุณเป็นครูจะไปนั่งเก้าอี้ผอ.ได้ยังไงมันไม่ได้
อืม อืม
จากนั้นนะคะพอมีการแชร์กันออกไปเป็นไวรัลมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ตัวของครูเหมียวก็ออกมาชี้แจงบอกว่าขอชี้แจงนะคะเก้าอี้ที่หนูนั่งจนเป็นประเด็นเนี่ยมันคือเก้าอี้ที่อยู่ในห้องประกันคุณภาพการศึกษาห้องนี้มีไว้ประชุมค่ะหรือไม่ก็ต้อนรับแขกที่มาติดต่อราชการคือจะมีเก้าอี้ดำเนี่ยตัวเก้าอี้วิเศษเนี่ยแหละคุณผู้ชมเป็นประธานที่ได้ไปนั่งเพราะว่าตัวครูเหมียวเป็นคนที่คอยอำนวยความสะดวกในการเปิด VTR ให้กับคณะครูฉายออกทีวีแล้วทีวีมันอยู่ด้านหน้าหนูไม่ได้นั่งเก้าอี้ส่วนตัวท่านผอ.ในห้องท่านผอ.นะคะ
คือครั้งแรกที่เราสองคนอ่านข่าวนี้เนี่ย พอลองจินตนาการก็นึกว่าเอ๊ะมันจะเป็นเก้าอี้ส่วนตัวของท่านผอ.ที่อยู่ในห้องประจำตำแหน่งของท่านหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ปรากฏว่าอย่างที่คุณรพีพันธ์บอกเลยนะคะคือเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยมันคือเก้าอี้สีดำอยู่ในห้องลักษณะเป็นห้องประชุมเป็นห้องประกันคุณภาพการศึกษา
ค่ะ
แล้วเนี่ยบูธที่เห็นกันเนี่ยคือเป็นบูธของการแสดงผลงานของคุณครูที่จะต้องประเมินกันทุก6เดือน6เดือนทีนึงก็จะต้องมาจัดแสดงแบบนี้แล้วตำแหน่งที่คุณครูเหมียวนั่งเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มันต้องอยู่ใกล้กับ
ค่ะ
VTR ของระบบคอมพิวเตอร์คือครูเหมียวเขาก็ยืนยันกับดิฉันนะคะว่า เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบไปนั่งค้ำหัวใครหรือไปนั่งทับที่ใครหรอกแต่ว่าตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยคือคุณครูเขาจะต้องเปิด VTR ทีนี้พอเรื่องนี้มันเกิดเป็นไวรัลเกิดบานปลายเกิดขึ้นล่าสุดนะคะร้อนถึงทางด้านของสพฐ.เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทางด้านของว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าเลขาธิการกพฐ.ได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้บอกเลยนะคะว่าทางสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้มีการสั่งการศูนย์อำนวยความปลอดภัยร่วมกันกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต1เร่งติดตามและก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงเชิงลึกในทันที เบื้องต้นค่ะสพป.101 เขต 1สั่งการให้ผู้อำนวยการกลุ่มกฎหมายและคดีตั้งคณะกรรมการลงพื้นที่สืบสวนหาข้อเท็จจริงในวันนี้แล้วนะคะแล้วก็มีคำสั่งให้ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้มารายงานตัวและปฏิบัติราชการเขตพื้นที่โดยทันทีก็คือสั่งเด้งนั่นแหละค่ะตั้งแต่วันจันทร์ที่ 18 มีนาคมเป็นต้นไปเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการสืบสวน รวมทั้งให้ความคุ้มครองครูและก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแล้วก็รายงานต่อสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นระยะ โดยสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานเน้นย้ำให้การดำเนินการเป็นไปอย่างรอบคอบได้ข้อมูลครบถ้วนเพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายแล้วก็ได้กำชับให้คณะกรรมการเร่งสืบสวนข้อเท็จจริงภายใน 7 วันจากนั้นก็ต้องแจ้งผลความคืบหน้าโดยด่วนด้วยนะคะนอกจากนี้ทางด้านของคุณเกศทิพย์สุภวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานในฐานะโฆษกสพฐ.ก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนนะคะว่าเบื้องต้นนะคะสั่งการให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหรือว่าสพป.ในฐานะต้นสังกัด สืบข้อเท็จจริงกับผอ.โรงเรียนนี้แล้วซึ่งในส่วนของท่านเลขาธิการสพฐ.นะคะมีความห่วงใยแล้วก็กำชับให้เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยแล้วส่วนตัวนะคะทางด้านของคุณเกศทิพย์ก็ได้มีการพูดคุยกันกับผอ.โรงเรียนนี้แล้วนะคะเบื้องต้นทางผอ.เองก็เสียใจไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น โดยหลักการของเหตุผลในฐานะผู้บังคับบัญชาก็ไม่ควรทำพฤติกรรมนี้อันนี้คือสิ่งที่คุณเกศทิพย์บอกนะคะเพราะว่าเก้าอี้และก็ทรัพย์สินทั้งหมด ในโรงเรียนไม่ใช่ของส่วนตัวของใครถือเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุ โดยสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.ย้ำมาโดยตลอดเลยนะคะว่าขอให้ผู้บริหารสถานศึกษามีความเกื้อกูลต่อครูและบุคลากรทางการศึกษาทำงานกันเป็นทีมแล้วเรื่องนี้ควรเป็นเรื่องที่พูดคุยกันได้ไม่ใช่ให้ครูไปซื้อเก้าอี้ใหม่ แล้วคุณเกียรติทิพย์ยังบอกอีกนะคะว่ากรณีนี้ถือเป็นความผิดวินัยไม่ร้ายแรงเป็นลักษณะของผู้บังคับบัญชาไม่เกื้อกูลครูถือว่าไม่เหมาะสม การที่ให้ครูไปซื้อเก้าอี้มาใหม่ด้วยเงินครูเองถือเป็นการรังแกลูกน้องแล้วยิ่งถ้าใช้งบหลวงซื้ออาจเป็นวินัยร้ายแรงก็ว่าได้ค่ะ
คุณผู้ชมเราก็เลยไปพบครูเหมียวเลยค่ะครูเหมียวเธอเปิดเผยกับข่าวค่ำเนชั่นนะคะบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันศุกร์ค่ะศุกร์15 มีนาคมก็คือเมื่อวานนี้แหละค่ะคุณผู้สื่อข่าวผอ.นัดคณะครูนะคะนำเสนอผลงานตลอด6 เดือนที่ผ่านมาประเมินเงินเดือนค่ะให้ครูแต่ละคนทำ VTR มานำเสนอนัดกัน 15 นาฬิกานะคะครูเหมียวเนี่ยเขาทำหน้าที่รวบรวม VTR ครูทุกคนเลยเธอก็เลยไปนั่งเก้าอี้เจ้าปัญหานี่แหละที่อยู่ด้านหน้าห้องประชุมห้องนี้ครูเหมียวยืนยันนะเป็นห้องที่ไว้ใช้สำหรับการประกันคุณภาพการศึกษาเป็นห้องประชุมรับแขกพอผอ.ลงมาจากชั้น2ซึ่งเป็นห้องประจำตำแหน่งของผอ.
เธอก็ลุกจากเก้าอี้เจ้าปัญหาเพื่อให้ผอ.เนี่ยมานั่งแต่ผอ.กลับไม่นั่งไปนั่งเก้าอี้ธรรมดาแทน
ของตัวเองจนถึงเวลาประมาณ 15.00 ท่านผอ.ก็ยังไม่มาหนูก็เช็ค
กระทั่งบรรยายเสร็จประมาณ 17 นาฬิกาเธอก็ร่ำลาพี่ๆคณะครูและขอตัวกลับบ้าน
ครั้งหนึ่ง
จากนั้นเธอก็บังเอิญไปเห็นว่าผอ.เนี่ยคุยกับครูคนหนึ่ง
ได้ไหม เวลาประมาณ 15.00 ประมาณนี้
แต่มาทราบภายหลังว่า อ๋อเนื้อหาที่คุยกันตำหนิเธอนั่นแหละค่ะ
ก็เดินลงมา
ว่าเธอไปนั่งเก้าอี้ผอ.
ทีนี้
จากนั้นก็เป็นไปตามข้อความในแชทไลน์ค่ะ
ท่านผอ.นั่งกับเก้าอี้ตรงนั้นอ่ะ มันอยู่ในห้องประกันคุณภาพการศึกษาไว้รับรองแขกแล้วทีนี้หนูก็ เช็คไฟล์เสียงไฟล์วิดีโอ รอท่านผอ.แล้วทีนี้เวลาประมาณ 15.20 ท่านผอ.ก็เดินลงมาพร้อมแล้วที่จะประเมินทีนี้ ตัวเนี้ย ให้ท่านผอ.นั่งกับคณะกับครูใช่ค่ะกับครูอีกท่านหนึ่งจัดเก้าอี้ให้ไปอยู่ข้างหลัง
ที่เรานั่งเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะ ครับ
ผอ.ก็บอกปฏิเสธบอกว่าไม่นั่งหนูก็เลยเอาเก้าอี้สีดำตัวเนี้ย หลบไปทางซ้าย
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้บังจอทีวีแล้วหนูก็ดำเนินการฉาย VTR จบประมาณ 17.00 น.ก่อนที่หนูจะขึ้นรถหนูก็เลยหันไปเห็นคุณครูท่านหนึ่ง กำลังคุยกับผอ.ซึ่งมาทราบทีหลังว่าท่านผอ.ได้ตำหนิได้ว่าให้เรื่องที่ว่าไปนั่งเก้าอี้ตัวนี้แต่ตอนนั้นหนูยังไม่ทราบหนูก็ขับรถกลับบ้านตามปกติ
ครับ
อยากถึงบ้านยังไม่ลงรถปั๊บ มันเป็นไลน์กลุ่มของโรงเรียนหนูก็เลยเปิดอ่าน ปรากฏว่าก็เนื้อความก็เป็น ที่ผอ.พิมพ์เกี่ยวกับการตำหนิ
อืม
เรื่องนั่งเก้าอี้
อืม
ที่ไม่สมควรจะนั่ง
ครูเหมียวเธอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะไปนั่งเก้าอี้ผอ.หลังจากอ่านแชทไลน์ก็ขอโทษผอ.ทันทีนะคะแล้วยังไลน์ไปขอโทษส่วนตัวอีกนะวันจันทร์ที่จะถึงนี้ตั้งใจเข้าไปขอโทษอีกแต่ผอ.ไม่อ่านไลน์ไงไม่อ่านไลน์ที่ตัวครูเหมียวส่งไปเธอก็ไม่สบายใจอ่ะ
อืม
เธอเป็นครูผอ.ก็คือผู้บังคับบัญชาใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอผอ.ไม่อ่านไลน์เธอก็ไปเล่าแล้วก็ไปร้องไห้กับแม่อ่ะ
อืม
เธอคงคิดหนักอ่ะ
เอออึดอัดน่ะ
ทำยังไงดีอ่ะหาทางออกไม่เจอเธออึดอัดใจอะค่ะแคปไลน์โรงเรียนแล้วไปโพสต์ใน Facebook ก็เลยทำให้เรื่องนี้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์เนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะ หลังจากนั้นผอ.โรงเรียนแคปหน้าจอของเพจเพจหนึ่งแล้วก็นำไปลงในไลน์กลุ่มโทรมาหาครูเหมียวอีกประมาณ2สายแต่ครูเหมียวไม่รับและไม่โทรกลับเพราะกลัวค่ะว่าจะโดนผอ.ตำหนิกะว่าเอาวันจันทร์ทีเดียวเลยละกันเดี๋ยวไปคุยกันวันจันทร์ว่าสรุปผอ.จะให้ครูเหมียวเนี่ยรับผิดชอบอย่างไร
เห็นมั้งว่าเขาเริ่มแชร์กันเยอะแยะหรืออะไรมากมายผอ.ก็เลยตอบบอกว่าไม่เป็นไรค่ะเก้าอี้ตัวนี้เก่าชำรุดแล้วค่ะ หนูก็เลยไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบ พอเรื่องมันแดงผอ.ก็เลยแคปจากเพจหนึ่งมา ลงที่ไลน์โรงเรียน พอเรื่องมันเริ่มจะแชร์ไปเยอะแล้วค่ะผอ.ก็เลยโทรหาเบอร์แล้วก็โทรหาไลน์หนูก็เลยไม่ได้รับค่ะหนูยังไม่กล้าที่จะรับสายเพราะหนูกล่าวว่าวันจันทร์ หนูจะขอโทษท่านอีกครั้งหนึ่งต่อหน้าค่ะแล้วว่าอยากจะให้รับผิดชอบยังไงก็จะได้คุยกันวันจันทร์เลยค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าวันจันทร์จะเจอผอ.หรือเปล่าเพราะบอกแล้วคุณผู้ชมเก้าอี้วิเศษ
อืม
มีอำนาจในการเด้งไปแล้วนะคะเด้งตัวผอ.เนี่ยไปปฏิบัติราชการในเขตพื้นที่ที่ส่วนกลางแล้วคุณเหมียวบอกโล่งใจเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
โล่งใจที่เลขากพฐ.สั่งย้ายผอ.เพราะถ้าหากผู้ใหญ่ไม่รับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าชีวิตความเป็นอยู่ในการเป็นครูของเธอเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะผอ.ก็เป็นผู้บังคับบัญชาส่วนเธอเป็นแค่ลูกน้องนะคะแต่ครูเหมียวก็บอกไปซื้อเก้าอี้ตัวใหม่แล้วนะซื้อเก้าอี้ตัวใหม่ให้ผอ.แล้ว
เอาซื้อแล้วเหรอคะ
1,200 บาทใหม่เอี่ยมเลยไม่มีใครนั่งมาก่อนนี่คุณผู้ชมเป็นไงดูทีมงานของเราซะก่อน
แหมขึ้นเอฟเฟกต์ให้ด้วย
เก้าอี้วิเศษไหมล่ะ นั่งแล้วเนี่ยสง่างามเลยคุณผู้ชมคะเตรียมนำไปเปลี่ยนให้ผอ.เลยวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะแต่เธอบอกว่าไม่ได้ประชดนะ ไม่ได้ประชดประชันนะต้องการแสดงออกถึงความรับผิดชอบที่ท่านผอ.มองว่าเธอเนี่ยทำผิดไม่อยากให้ไปใช้งบของโรงเรียนเพราะงบโรงเรียนก็ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรมากมายถ้าต้องเอาไปซื้อเก้าอี้มาทดแทนในสิ่งที่เธอไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอรับผิดชอบเองดีกว่าแล้วยืนยันนะเก้าอี้ตัวเจ้าปัญหาเนี่ยเก้าอี้วิเศษที่เด้งผอ.ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะไม่ใช่เก้าอี้ประจำของผอ.นะเป็นเก้าอี้ในห้องประกันคุณภาพศึกษาหรือห้องประชุมส่วนห้องผอ.และเก้าอี้ประจำตำแหน่งของผอ.อยู่ที่ชั้น2ของโรงเรียนไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ จะว่าไปเก้าอี้วิเศษตัวใหม่เมื่อสักครู่นี้เหมือนกันกับเก้าอี้เราสองคนเลยนะคะเนี่ย ลักษณะเมื่อสักครู่นี้
ของเรานั่งซ้ำกันได้
นั่งซ้ำได้ใช่ไหมคะไม่โดนเด้งนะ
ใช่ค่ะ ไม่โดนค่ะ
ค่ะโอเคค่ะก็นอกเหนือจากที่ทีมข่าวของเรานะคะลงไปพื้นที่ไปคุยกับครูเหมียวนะคะก็ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านกันบ้างเป็นชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยแหละค่ะไปพบกับคนหนึ่งนะคะเขาเป็นอดีตเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยค่ะเขาคือคุณเอ คนนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านราชธานีวันนี้เนี่ยตื่นเช้ามาก็ตกใจเลยนะคะเพราะว่าเห็นโลกโซเชียลเนี่ยแห่แชร์เรื่องราวของครูเหมียว ซึ่งไปนั่งเก้าอี้อาถรรพ์แล้วผอ.จะให้ซื้อใหม่ส่วนตัวของคุณเอบอกเลยนะคะว่าคิดว่าไม่สมควรเพราะมันเป็นการนั่งเก้าอี้เฉยๆนะไม่น่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้แล้วครูคนนี้เนี่ยคุณเอบอกว่าเห็นว่าเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ด้วยน่าจะแค่ตักเตือนกันก็พอครูเนี่ยมาใหม่ก็คือน่าจะมาไม่ถึงปี คุณเอยังบอกนะว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยสอนเด็กอนุบาลจนถึงระดับป .6 เท่านั้น
แล้วมันเหตุเกิดเมื่อไหร่ไม่รู้
เขาเนี่ยจบจากโรงเรียนแห่งนี้มา3 ปีที่แล้ว แล้วผอ.โรงเรียนคนที่เป็นข่าวผอ.คนนี้เนี่ยแหละค่ะเป็นผอ.มานานแล้ว
ซื้อใหม่
ตั้งแต่คุณเอเรียนชั้นป .5 ถึงป .6 คุณเอบอกเลยนะว่าผอ.คนนี้เนี่ย
ทำไม
ไม่เหมือนผอ.คนเก่าๆคนนี้จะมีลักษณะนิสัยใจคอที่ดุเคยมีมาขอเหมือนกันมาขอแผ่ข้าวชาวบ้านคืออธิบายแบบนี้
มันไม่น่ากลายเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหม
คือการขอแผ่ชาวบ้านเนี่ยเหมือนกันกับมาขอรับบริจาคพวกข้าวปลาอาหารในลักษณะของคนในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
ค่ะ
คุณเอยังบอกอีกนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่เห็นด้วยส่วนพฤติกรรมอื่นๆเนี่ยคุณเอไม่ทราบค่ะ
เลือกสถิธรนาคอนบุรี
แล้วพอมานานยัง
มานานแล้วครับตั้งแต่ผมอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
ประมาณป.5 ป.6 เนี่ยครับ
แล้วเป็นยังไงมั่ง
ก็ ไม่เหมือนผอ.คนเก่าๆครับ
อ๋อ เป็นยังไงนิสัยใจคอกันเป็นยังไง
แปลว่าดุครับผอ.คนก่อนๆก็ไม่เคยไป หาแผลข้าวตามหมู่บ้านอะไร
อีกคนหนึ่งที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยคือป้าบัวผันค่ะป้าบัวผันบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันที่เรียนวันสุดท้ายก่อนปิดเทอมมีครูเดินสายต่างพากันมาแผ่ข้าวเป็นการบริจาคเงินกฐินเสียบไม้ตามบ้าน พอดีที่บ้านเนี่ยเธอไม่มีข้าวสารก็เลยใช้เงินเสียบไม้ไปให้ผู้อำนวยการคนปัจจุบันเป็นคนนำทีมมาด้วยนะคะ ครูเนี่ยให้มาขอแผ่ข้าว แล้วป้าบัวผันเนี่ยบอกนะคะว่าตั้งแต่ที่มีผอ.คนนี้มีการแผ่ข้าวมาตลอด 2-3 ปีก่อนหน้านี้ที่ย้อนไปถ้าเป็นผอ.คนเก่าๆเนี่ยไม่เคยมาทำแบบนี้เลยนะคะนี่ก็ถือเป็น 2-3 ปีที่ติดต่อกันในการแผ่ข้าวค่ะ
แต่เด็กๆเขาพูดกันก็มันจริงหรือไม่จริง
อืม
ถ้าไม่จริงก็ ยังไงอ่ะก็เกินไปเนาะ
หมายถึง
น่าจะตักเตือนกันดีกว่า
อ๋อ
เพราะเด็กเขาเกิดใหม่เขามาอยู่ใหม่คือลูกของเรา เราต้องบอกเขาตักเตือนเขาแค่นั้น
หมายถึงว่าครูคนนี้เขามาอยู่ใหม่เหรอ
นี่เขาก็เพิ่งมาอยู่ไม่ถึงปีเลย
ครูคนเนี้ย
ไอ้ครูคนที่โดนว่าเนี่ยเขามาอยู่ไม่ถึงปีเลย
อ๋อ
เพราะว่าแต่ก็จะถึงแล้วมั้ง คิดว่าถึงแล้ว
เนี่ยแหละค่ะทั้งน้องเอแล้วก็ป้าบัวผันก็บอกเลยนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนพื้นที่ใกล้เคียงของบ้านเขาเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะแค่เก้าอี้แค่ไปนั่งเก้าอี้เองอะถึงขั้นที่จะต้องโอ้โหโวยวายตีโพยตีพายเรียกกันได้ว่าเขาเรียกอะไรวีนฉ่ำ
ค่ะ
วีนฉ่ำกันเลยนะคะเรื่องนี้
แต่ผอ.เขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะไม่ได้คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้แหละค่ะส่วนเก้าอี้ตัวใหม่ที่ตัวของครูเหมียวซื้อไว้ให้เนี่ยเดี๋ยวรอท่านได้กลับมาที่โรงเรียนก็อาจจะมีโอกาสได้นั่งก็เป็นไปได้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ